แต่คำถาม
น้ำไหมหนู
ไม่มี
ไม่เอาเหรอมันเจอไหม
ยังเต็มท้องเลยโหกินน้ำหมดสองขวด
มันจะหงายหลังไหม
เดินไปสุดแล้วลงมาอีกเหรอ
นั่งเฉียง
ก็ต้องลงแบบเท่าขึ้นนะ
นั่งเฉียง
อีก500ไม่ไกลเลย
นั่งคล้ายๆกับพวกขาข้างเดียวไม่ต้องนั่งของสะโพกเฉียง
แต่เกินครึ่งไปแล้ว
เหมือนคล้ายๆว่านั่งรถเครื่องเราจะนั่งเฉียงให้กับพวกขาข้างเดียวข้างนึงจะ
พวกเนนขึ้นไปหมดแล้วครับเหลือแต่พวกเนน
ครับเหลือแต่เนี่ย
เร็วเลยครับ
ไปนิมนต์
เอาไปด้านเอาไปเย็น
แบกอะไรที่ถืออะไร
ผมว่าจะลงแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
อ้าวลงเลยครับนิมนต์ถือสูง
อยากลงแบบสบายก็ครับ
เหลือแค่ศาลาพัก
ลงไป
ศาลาหน้าหลังไม่มีร้านค้าข้างทาง
ไม่มีดอกไม้ที่ทางเลยนะ
พ่อเย็นเท่าไหร่วะ ลิง ฮะ
หน้าศาลาไม่มีร้านค้าข้างทาง
โอ้
สุดท้าย
ไปกลับ ขึ้นลงบันไดร่วมร้อยร่วมหมื่นขั้นแล้วเนี่ย 3,000 กว่า 3,200 7,000 8,000
ใช่ตอนเดิน
ต้องพูดไหมน้องแบมตรงเนี้ย
ซิ่งได้ก็สบาย
ปืนไปกลับนะ ขึ้น 3,000 กว่า ลง 3,000 กว่า ตก 8,000 โอ้ย
ต้องถาม ตรงนี้ประมาณกี่พันแล้วเนี่ยตรง
2350ครับ
สามโอ้ยเล็กหน่อยเดียว
2350เหลืออีกพันกว่า
ขั้นแต่มันชัน
มันสอง
ไปเรื่อย
โอ้มัน3,000นี่มันไม่2,000
เหลือพันกว่า
ๆแต่กว่ามันไม่ค่อยชันอันนี้ชัน อันนี้ชันไปเรื่อย
มีถุงขึ้นซิ่งขึ้นไหม
ๆน้อยกว่า
ซิ่งขึ้น
ให้ตอนลงไม่เอา เอาไอ้ตอนขึ้นเนี่ย
ขึ้นเดินซิ่งไม่ได้ ได้ซิ่งลงอย่างเดียว แต่ถ้าเรานั่งได้ดีเราเดินลงเพราะขาลงจะเหนื่อยครับ
ลงยังจะเหนื่อยกว่า
ขาลงเหนื่อยกว่า เพราะเรายั้งชั่งน้ำหนักขาลงที่เท้า ขาลงเหนื่อยกว่า
เลยค่ะ